ค่ะ หนูได้เงินจากย่าติ๋มแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ไปฝากแม่กับป๊าป๊าด้วยนะ สวัสดีค่ะ
ได้เท่าไหร่คะ
บ๊ายบาย
ได้ได้รับเท่าไหร่คะ
ได้ ตั้งสองร้อยหกสิบบาท
หกสิบนี่เป็นค่าอะไรคะ
ค่าหัวล้มแตกค่ะ
<laughs> เย็บสามเข็มเข็มละ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบนะคะสามเข็มก็เป็น
หกสิบ
เก่งมากค่ะ ขอบคุณย่า
แล้วแล้วแล้วใบละร้อยสองใบเป็นค่าอะไรคะ
ขอบคุณค่ะยายต๋ม
เดี๋ยวเดี๋ยวิเดี๋ยวลูกว่าใบใบแดงแดงสองใบเป็นค่าอะไรคะ
ก็อาทิตย์นั้นกับอาทิตย์นี้ไงคะ
เป็นค่าอะไรคะอาทิตย์นั้นอาทิตย์นี้
ก็
เอาไป
อาทิตย์ละร้อยไงคะ ก็อาทิตย์
เอาไปทำอะไรคะอาทิตย์ละร้อย
เอาไปทำอะไรคะลูก
เอ่มเอาไปเอาเงินสองร้อยใช่ไหมคะหนูจะเอาไปให้แม่จ่ายค่าเทอมหนูแล้วซื้อ เค เอฟ ซี ให้หนูกิน แล้วเงินหกสิบบาทนี้หนูจะไปให้ป๊าเพื่อเอาไปซื้อขนมให้หนู
เหรอแล้วแล้วแล้ว
ค่ะ
แบ่งกัน
ที่มือถืออะไรอีกอันหนึ่งคะน่ะ
ค่ะนี่อะไรคะ
เสื้อผ้าไงคะ
ได้มายังไงคะเสื้อผ้า
ก็ซื้อตรงหน้าปากทางอะค่ะ ตรงใกล้ๆบ้านหนู ตรงเซเว่นที่เขาทำใหม่ค่ะใกล้ๆบ้านหนู
เหรอแล้วเอาตังค์ที่ไหนคะ
ก็เอาตังค์จากยายเตียงไงคะ
ที่เราไปขาย ลังกระดาษนะคะอ่ะจบจริงๆค่ะ
สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ